สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XobazJr กับเกม League of Legends WildRift นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวแชมเปี้ยนนะครับผมจากเกม League of Legends นะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปพูดถึงไอการรีวิวแชมเปี้ยนเนี่ยก็ต้องขออนุญาตนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมทำแบบนี้ครั้งแรกเลยคือตั้งกล้องแบบนี้นะครับ ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ก็เหมือนจะเคยทำแต่ว่ามันไม่ค่อยจะแบบว่า คือผมทำแล้วก็ลบทำแล้วก็ลบอะแต่ว่าครั้งเนี้ยผมอยากจะทำแบบจริงจังเลยนะครับ แล้วก็ข้างหลัง นะครับอาจจะมีสปอนเซอร์โยเกิร์ตนะครับผมวางอยู่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะเอาออกให้นะครับ มันอยู่ในช่วงแบบจัดโต๊ะไงผมก็เลยเอาของไปวางตรงนั้นหมดเลยนะครับ ลืมนะครับลืมจัดใหม่นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับ ว่าวันนี้นะครับเราจะมารีวิวแชมเปี้ยนตัวไหนกันนะครับ แชมเปี้ยนที่ผมจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับ ก็มีชื่อว่า Olaf นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ย ผมนะครับผมรู้สึกว่ามือใหม่ควรจะลองหยิบมาเล่นดูนะ มันเล่นง่ายมาก แล้วก็มันเล่นแล้วแบบมันมือสุดๆนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวผมเนี่ยจะอ่าน skill ให้ฟังนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้เจาะลึกในส่วนของ damage อะไรมากขนาดนั้นนะครับ จะอ่านแค่แบบว่า ย่อๆแล้วกันนะครับผมให้รู้ว่าไอ้ skill นี้ทำงานยังไงก็พอนะอ่ะเรามาอ่าน skill ติดตัวกันก่อนดีกว่านะครับ skill ติดตัวของ Olaf นะครับก็มีชื่อว่า Berserker Rage นะครับผมความเร็วโจมตีของ Olaf เนี่ยจะเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกพลังชีวิตที่หายไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ skill แรกนะครับมีชื่อว่า Undertow นะครับ Olaf เนี่ยจะปาขวานไปยังพื้นที่เป้าหมายนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูที่โดนขวานลอยผ่านนะครับพร้อมทั้งนะครับลดความเร็วเคลื่อนที่ให้กับฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับถ้าหาก Olaf เดินไปหยิบขวานเนี่ย cooldown skill นี้ก็จะลดลง สี่จุดห้า วินะครับผม skill สองนะครับมีชื่อว่า Vicious Striker นะครับผมหรือว่า Strike อะไรสักอย่างผมก็อ่านไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับกลัวอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ความเร็วการโจมตีของ Olaf เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับถ้ากดใช้ skill นี้นะอีกทั้งเขาเนี่ยยังได้ค่าดูดเลือดกายภาพเพิ่มพร้อมทั้งเพิ่มอัตราการรักษาทุกอย่างนะครับที่เกิดกับตัวเขาโดยขึ้นอยู่กับว่าเขาเนี่ยมีพลังชีวิตเหลือน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วก็ skill ที่สามนะครับมีชื่อว่า Reckless Swing นะครับ Olaf เนี่ยจะพุ่งเข้าไปหาศัตรูนะครับและโจมตีอย่างรุนแรงสร้างความเสียหายจริงใส่เป้าหมายนะครับหากเป้าหมายเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับ Olaf เนี่ยจะได้รับความเสียหาย จริงกลับมาใส่ตัวเองด้วยเหมือนกันอันนี้ก็ต้องใช้ skill อย่างระมัดระวังแล้วกันเนาะ skill ต่อมานะครับผม Ultimate Ragnarok นะครับ Olaf เนี่ยจะไม่รับผลจาก skill หยุดการเคลื่อนไหวทั้งหลายทั้งปวงขณะ ชั่วขณะหนึ่งนะครับก็หมายความว่าถ้าสมมุติว่าลัก skill มาเนี่ยหรือว่าถ้าเป็นในส่วนของพวกอย่างจิงนะครับที่มันมี skill แบบปาระเบิดไปสามอันนะแล้วถ้าเราเดินไปเหยียบก็จะติด stun เนี่ยเราจะไม่เป็นอะไรเลยนะครับถ้าสมมุติว่าเรากด skill Ultimate อันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น skill ที่โคตรจะดีนะครับแล้วก็แบบค่อนข้างจะโกงมากๆครับนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ใช้ตอนเข้า fight เนี่ยเหมาะที่สุดเลยนะครับ โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเล่นตัว Olaf กันดีกว่านะครับ ผมก็จะออกของตามนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นของที่ผมออกตามในเน็ตนะครับ เอาของไม่ได้เก่งมากนะ ก็เลยออกตามเน็ตไปเลยนะครับ อันนี้ผมไปยืนเลนบารอนนะครับผม solo lane นั่นแหละ อ้าวลืมออกของ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเน็ต เน็ตผมนะครับ ถ้า เอ่อ อันนี้ไม่ใช่ว่าเครื่องกากนะครับ เน็ต เดี๋ยวนะ Wi-Fi ก็ดีนี่หว่า มันเป็นที่อะไรวะ โอเคนะครับ เปลี่ยนเป็น cellular แล้วก็ลื่นกว่าเดิมเลยนะครับผม โอเค แสดงว่า Wi-Fi มีปัญหากับเกมนี้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผม เออไหวเฮียโหลดเกมอยู่ <laughs> ก็ว่าอยู่นะครับ โอเค skill แรกปาขวานไปนะครับ เป็นการ slow นะ อย่างนี้ อ่าเห็นปะมาศัตรูก็โดน slow ไปนะครับ ตัวที่ผมแพ้ทางมากนะครับผม เคยแพ้กับมันอยู่รอบหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายก็พลิกเกมชนะได้อยู่ดีนะ เออ โอเค นี่ครับ ประมาณนี้นะ เมื่อกี้ผมปาขวานไปใช่ไหม แล้วก็เก็บขวานนะครับ cooldown skill ขวานเนี่ยก็ลดลงนะครับ ทำให้ผมปาขวานได้รอบสองก็จัดการศัตรูได้แบบชิวๆนะครับ แล้วก็สับ ขวาน skill สามไปนะครับ สวิงไปหนึ่งทีก็เก็บแบบชิวๆเลยนะครับผม มามา <laughs> ผมกลัวว่าป่าฝั่งตรงข้ามเขาจะมานะครับ โอ้ยนะครับ โดน ignite นะครับผมเหมือนกันนะครับ ก็ตายคู่ไป จะกดแฟตทำไมก็ไม่รู้นะครับ น่าจะไป <laughs> น่าจะกด skill สองตี creep นะครับผมลืมนะครับ ลืมว่ามันดูดเลือดได้นะ ต้อง ขออภัยในความโง่เขลาตรงนี้ด้วยนะครับ รำคาญเนาะท่านผู้ชม โอ้ไอ้เหี้ยนี่แม่ง เอาแล้วไง เออ มา มึงอะมา โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย โดนลุมนะครับ แต่ก็ได้ kill อยู่นะ เออ มันไม่ work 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 เผาไป ตาย นะครับ โอเค นะครับ หิว kill ไปหน่อยนะ แต่ว่าก็ได้ kill มานะครับ เชียปากวอร์ดไม่โดน ก็พยายามนะครับ มี Rift ตี Rift ได้ก็ลองลองดูนะครับ ตัวนี้ตี Rift ป่า ตี Rift คนเดียวได้นะครับ ลองดูลองดู ชม แต่ต้องดูด้วยนะครับว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะมาแย่ง อะไรเราหรือเปล่า โอเคนะครับ ได้ลิฟต์มานะครับผม ธรรมดาท่านผู้ชม เนี่ยเราก็ฟาดฟาดไป ลองดู นะครับ ถ้าไม่ไหวนะครับ ก็ลองดูนะครับ ไม่ไหวนะ <coughs> เกิดประเด็นกันตรงนั้นฮะ อ่า ตรงนี้ก็เกิดประเด็นกัน เอาหนีผมอีกแล้วนะ
โอ้ย โอ้ เผานะครับ ทำไงดีครับ ฟาร์มไหม เราลองฟาร์มดูนะครับ คือมันเป็นวิธีการพลิกเกมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ หมายถึงว่าการฟาร์มแย่งป่าฟาร์มเนี่ย แต่ว่าคือตัวเนี้ยมันแบกได้จริงๆนะครับ แล้วก็จะทำให้ได้ด้วยนะผม ลองดูนะครับ เราแย่งป่าฟาร์มนะครับ หาฟาร์มครับ เรื่อยครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับโอเค เราอาจจะได้พี่แกก็ได้นะ เออ โอเค ได้ buff ได้ทั้ง kill ครับผม เจ๋งอะโอเค ก็ประมาณนี้ครับ ผมจะพยายามห่างจากตัวที่ผมแพ้นะ ตัวไหนผมแพ้ผมจะหนีเลยนะครับ เพราะว่ากลัวครับผม เราไม่อยากแจกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทีมเรา เดสมอลเล่ แต่ฝ่ายตรงข้ามนี่ก็ตายเกลี้ยงเลยนะครับผม เหลือตัวเดียวนะโอเค ไหวไหมไหวไหมไหวไหวไหวเฮ้ย ไอ้เฮียนี่ โอเค ไหว โอเค ไหวครับเห็นไหม ก็ลองดูนะครับ สูตรนี้นะครับผม ลองแบบทำให้ไหวจริง เราลองฟาร์มดูแบบนี้นะครับ แย่งป่าฟาร์มดู มันจะทำให้เราพลิกเกมแบบสุดยอดนะครับผม คือเราก็จะออกของทันนะครับ เป็นสิ่งที่แบบผมใช้แบบเวลาแบบไม่ไหวแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่อย่าไปทำตามกันนะ อย่าไปทำตามกันแบบทุกตาอะไรเงี้ย อย่าไปแย่งกันทุกตานะ ไม่งั้นโดน เอ่อ อาจจะโดนทีมด่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ยามจำเป็นเท่านั้นนะ อย่างผมอย่างเงี้ย ถ้าสมมติไม่ฟาร์มเนี่ยอาจจะแพ้ fight เมื่อกี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าโดนลุมไง แต่เพื่อนก็มาช่วยด้วยนะครับ ก็ต้อง thank you หลายๆ เราอยากได้ assist เออ assist บาลอนนะครับ แต่ไม่ขึ้นว่ะเฮ้ย โอเค เอา เอา โอ้ย แม่งตายก่อน ไอ้เหี้ย แม่งตายก่อนว่ะ เอามาดิครับ มาดิครับ โอ้โห มันปาไม่โดน ไอ้เหี้ย กูก็หวังให้มันปาโดน โอเค แล้วก็ฟาร์มฮะอ่า แล้วก็เตรียมจบเกมได้เลยนะ อ้าว แล้วก็ยิงอะไรของมันวะ เออ เฮ้ย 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 ธรรมดาซะที่ไหนเฮ้ย โอ้โห จบก่อนนะครับผม อ่ะ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Olaf นะครับผม นะครับ ผมก็ combo อะไรไม่เก่งมากนะครับ ประมาณผมก็ใช้แบบ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ ulti ไม่ก็ ulti แล้วก็ ไม่ดิ ผมปาหนึ่งไปก่อน ulti แล้วก็สอง สามเลย เอ้ยไม่ใช่ดิ เออใช่แหละ ผมเวลาผมจะเล่นนะครับ ผมจะปาขวานไปก่อนใช่ไหม เพื่อทำการ slow นะครับ จากนั้นผมก็จะกด ulti แล้วก็ skill สองแล้วก็ E แล้วก็ E skill แรก E skill แรก E skill แรกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ย เก็บศัตรูได้แบบอำมหิต